สวัสดีครับ ผมจะมาเล่นทัวร์นาเมนต์ดราฟต์สามเท่านะครับ ก่อนอื่นก็รับของก่อนเลย วันนี้ตั้งเป้าไว้ที่ สิบห้า win นะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกจากตัวที่เป็นประโยชน์ก่อนน่าจะเป็น Baby Dragon อ่ะ ฝันน่าจะมีประโยชน์มากที่สุด อันนี้ต้องคิดแล้ว จากที่ดูมาเขาน่าจะเลือกไม่ก็ ไอ้นี่อ่ะ ไอ้ท่อนซุงกับ กอบบินอ่ะ น่าจะเลือกหนึ่งในสองตัวนี้ ถ้าผมเป็นอีกฝ่ายนะ เพราะว่าไอ้โกเลมม่วงมันเหมือนกับดาบสองคมอ่ะ แล้วก็ ยักษ์สายฟ้าแล้วกัน แต่กลัวอย่างเดียวก็คือไอ้ตัว ไอ้ตัวชาวประมงอ่ะ นี่ไง มีเป็กก้าด้วย เทสลาหรือกัน เวลาก็จะหมดแล้ว นี่ มีป้อมไปแล้วอะไม่ไม่อยากใช้ป้อมสองอันอะสโนว์บอล ไม่อยากปล่อยนี่ไปแบบเดียวๆเลยอะกลัวมันตายแล้วแบบเขาสวนกลับมา อันนี้ปล่อยขวานไปก่อน แปลว่าเขาไม่มี Fisherman's Friend Baby Dragon คือหัว อันนี้เขาเล่นพลาดนะจริงเขาน่าจะวางตามฝั่งนี้อ่ะไอ้ตัว Magic Archer เขาจะได้ยิงป้อมด้วย อันนี้ไม่ต้องคิดมาก ลากไปอีกฝั่งหนึ่งเลย เราก็ให้ Archer ยิง น่าจะได้ประมาณพันห้า อันนี้เดี๋ยวใช้ไอ้นี่สโนว์บอลแล้วกัน อันนี้ได้ damage ตามฝ่ายที่คิด แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงเราก็รู้แล้วว่าเขาไม่มี Fisherman's Friend แล้วก็ไม่มีป้อม ถ้าอันนี้วางดูไป จริงๆไม่ต้องวางแบบประกาศจะว่าไปนะครับ เพราะว่ามันอันตรายเดี๋ยว Magic Archer จะได้ยิงป้อม อันนี้ไม่ควรปล่อย อันนี้ควรจะแบบรอเกมไปก่อน ยังไงเราก็ได้เปรียบตรงเลือดอ่ะ อ๋อ อันนี้วางป้องกันไปเลยนะครับ สิ่งที่กลัวก็คือกลัวเขาวางไปก้า ไอ้ตัวอื่นเราไม่ต้องกลัวแล้วอะยกเว้นไม่จริงอาเชอร์กับไอ้ตัวอ่ะอื้อหือหนูหลุดปะโท ถ้าตัวนี้ก็ต้องระวังนะครับ อันตรายอยู่ ผ่าเลยแล้วกัน เพราะว่าเขาไม่มีตัวอะไร ดีแล้วอะ ถ้าเขาวางไปก้ามาเราก็ว่าวางไอ้เนี่ย อ่ะ พูดปุ๊บมาปั๊บเลย เราก็วางรอบไปทางอื่นอะถ้าว่าเขาวางไปก้ามา ส่วนอันนี้เราก็ต้องยอมเจ็บอะ ต้องเก็บหนักด้วยนะ มีไฟบอลมาเลยเหรอ นี่ยิง ใช้เลยนะครับ อันนี้วางอัดหน้าสะพานเลย นี่ก็เหมือนเดิม โอ้ยมันยิงไอ้นี่ถ้าเกิดว่าเขายิงไอ้นี่ก่อนอะไฟแคคเกอร์ก่อนมันจะสวยมากเมื่อกี้ อันนี้เขาวางช้าไป อันนี้หลังเป็ดก้าตายเราผมจะลงไอ้นี่นะ ไอ้ตัว ยักษ์ไฟฟ้า เขาลงผ่านเลยผ่านเลย อืม อันนี้ Miner ก็ damage ลดลง อืม ถ้าเกิดว่าดีสุดก็ต้องเลือกผิน เจ้าชายอ่ะ ไอ้นี่ละกัน เพราะว่ามันป้องกันได้ดี แต่ว่ามันช้าไปหน่อย Lightning รู้จักการครับแล้ว ไม่มีอะไรดีก็เลือก Baby Dragon ไอตัวนี้ป่วนสุดแต่เรายังไม่รู้ตัว damage เราคือตัวอะไร อันนี้ผมไม่อยากใช้น้ำเยอะก็เอาไม่ดิยังไม่มีป้อมเลย เอานี้มาก่อน เรามีตัวไอ้นี่อะ ตัวพินไอ้ตัวเจ้าชายมันแทนตำแหน่งมินิเปก้าแล้ว เป็นตัว damage เอาบอลลูนแล้วกันเขาน่าจะเลือกเมกาไนท์มา อันนี้น่าต้อง Bowler อะ จากที่เดาเขาน่าจะเลือก Mega Knight มา เพราะว่า Mega Knight แบบ คิดอะไรไม่ออกก็เลือก Mega Knight ไอ้ความท้าทายไม่ดิไอ้ทัวร์นาเมนต์ดราฟสามเท่าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เจ้าชายในการป้องกันไอ้นี่นะ ไอ้ตัว เมกาไนท์ ถ้าเกิดว่ามีบอลลูนที่มือผมจะวางตรงนี้เลยนะ ไอ้ตรงไหนวะไอ้ตรงนี้อะ หลังโซ่อะ มันคือตำแหน่งที่สามารถหลบได้ อันนี้ก็ สวย ไม่คิดว่าจะไม่คิดว่าใจนี่โดนได้ อันนี้เพื่อดูการ์ดเขานะว่ามีเขาใช้การ์ดอะไร มาเก็ตเทีย ถือว่าคุ้มอยู่ล่อให้เขาใช้การ์ดได้ อันนี้วางสูงไปหน่อย จะวางต่ำกว่านี้ เราแยกทางกัน มาตรงกลางเพื่อล่อมา จัดการ เลือดเรายังนำอยู่ ยังได้เปรียบอยู่ แต่ที่น่าอันตรายก็คือ เราไม่รู้เขาใช้ตัวอะไรเป็นตัวดำเป็นตัวแทงเลยอะ มีพอยซันซะด้วย แต่ต้องระแวงก็คือไอ้ตัวไอ้การ์ดนั่นอะอะไรนะ อันนี้ไลนิ่งไปเลยนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าวางหลังโซ่ เพื่อหลบไอ้นี่บอลลูน แต่เขามีนี่อ่ะรัดคาว คือว่าล่อรัดคาวออกมา ทันดิ ถ้าเกิดว่าใช้ตัวไปรษณีย์นี่ไม่ทันแน่นอนอ่ะ อันนี้คงรู้นะเขาว่าเขาใช้นี่ Bomb Tower ไปแล้วอ่ะ เพื่อใช้ อันนี้ปล่อยไปก่อน ไอ้ตัวมาร์เก็ตเทียปล่อยไป แล้วก็บุกอีกทางหนึ่งเพื่อเขาต้องการสองสองฝั่ง น่าจะทันอยู่นะไปรษณีย์ไทย ทันด้วย อันนี้ก็ Lightning เตรียมไอ้นี่อ๋อไม่ต้องแล้ว เมื่อกี้พูดว่าเตรียมแบบวนการ์ดเพื่อเอา Lightning ขึ้นมืออีกครั้งหนึ่ง อีกหนึ่งแมตช์จะได้สิบห้า win แล้ว อันนี้เลือกไม่อาเชิดกันเพราะว่าระยะมันไกลมันได้หลายอย่าง เอา ไอ้นี่อะถังโคดูเพราะว่าเป็นตัวบุกด้วยอะ แล้วก็ป้องกันทางอากาศได้ดีด้วย อันนี้เพื่อชะลอ ไอ้ Fisherman มันก็ดาบสองคมอะ อันตรายอยู่อะแต่อันนี้แล้วกัน แทนป้อมได้ด้วยไอ้ Fisherman อะแต่ว่าป้อม ไอ้ตัวอากาศ เรามีป้องกันแค่ Magic Archer กับไอ้ Wizard อันนี้ Bomber แล้วกัน โอ้โหตัวแท้ง ผมจะไม่เอาไอ้ Elixir Golem แน่นอนเพราะว่าพอตายแล้วอีกฝ่ายจะได้น้ำมันเสียเปรียบเกินไป แล้วก็เรายังไม่รู้ว่าอีกสองใบเป็น spell อะไร ทางผมก็ไม่ได้เลือกไอ้นั่นน่ะไอ้มังกรสายฟ้าด้วย นี่ก็ต้องทอร์นาโดอ่ะ เพื่อคู่กับ Magic Archer แล้วก็ Lightning ถ้าเกิดว่า นี่ไงถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าอีกฝ่ายเขาจะเลือก X-Bow เราเลือกไอ้นี่มาเลยนะไอ้นั่นน่ะแผ่นดินไหว เพราะ X-Bow มันจะคาการ์ดแผ่นดินไหว นี่ว่าไปก่อนเลยต้นเกม มันกับวางน้ำอยากให้น้ำสี่อ่ะ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ อ้าวแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ยพลาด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  ไม่ดีเลยเมื่อกี้ จริงมันควรจะแบบ ไอ้ถังกอบบินเมื่อกี้ถ้าดูดมาดีมันสามารถไอ้นี่อ่ะจะเรียกว่าไงนะ มันสามารถแบบตีป้อมใหญ่เพื่อให้ป้อมใหญ่ไอ้นี่ได้อะ activate ได้ โอ้ยการไม่ทัน โอ้ยทันอยู่ทันอยู่ นี่ลากมารวมกันตรงกลาง เพื่อให้ Magic Archer ยิงทะลุได้ ช้าไปแล้วพวก ก็คงรู้ชะตากรรมแล้วอะเขาไม่มีตัวกัน เขายอมแล้ว <laughs> อ่า อืม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับทัวร์นาเมนต์ดราฟต์สามเท่า